สวัสดีค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะคะโดยจะมีลักษณะของสภาพอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นก่อนที่อากาศนั้นจะเย็นลงต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงวันพฤหัสนะคะแต่ว่าก่อนที่อากาศจะเย็นลงก็คาดว่าภายในคืนนี้ค่ะกรุงเทพปริมณฑลกับอีก ยี่สิบเอ็ด จังหวัดทางภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะคะจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นค่ะโดยมี ยี่สิบเอ็ด จังหวัดที่ได้รับการแจ้งเตือนให้ต้องระวังอันตรายระหว่างคืนนี้ไปจนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้มีดังนี้ค่ะเริ่มจากเจ็ดจังหวัดทางภาคเหนือคือเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่กำแพงเพชรสุโขทัยและตาก ภาคกลางที่จังหวัดอุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลค่ะภาคตะวันออกที่จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดปิดท้ายภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ค่ะ โดยสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนนะคะนั่นก็คือมวลอากาศเย็นค่อนข้างแรงนะคะซึ่งขณะนี้ได้แผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วนะคะและคาดว่าภายในคืนนี้ก็จะแผ่ขยายเข้ามาปกคลุมทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลรวมทั้งภาคตะวันออกในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนี้ก็ยังมีลักษณะอากาศร้อนโดยทั่วไปนะคะก็เลยจะส่งผลเป็นเหตุให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนขึ้นโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงและก็มีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้บางแห่งรวมทั้งอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยนะคะ โดยสภาพอากาศรายภาคในช่วงระหว่างคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ค่ะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปมีพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะอุณหภูมิอยู่ที่ระหว่าง สิบเก้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกระแสลมแรงนะคะแล้วก็มีฝนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมินั้นจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาโดยอยู่ที่ระหว่าง สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะไปต่อกันที่ภาคกลางนะคะก็มีลักษณะอากาศร้อนโดยทั่วไปและจะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะอุณหภูมิเฉลี่ยภาคกลางอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลนะคะก็จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเป็นลักษณะของพายุฝนเช่นกันนะคะอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกจะมีพายุฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสสำหรับทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ปิดท้ายบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะทางด้านฝั่งอันดามันนั้นจะมีฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะส่วนทางด้านฝั่งอ่าวไทยนี้จะมีลักษณะของพายุฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากทางตอนบนที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะคะอุณหภูมิเฉลี่ยภาคใต้อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะอ่าวไทยตอนบนนี้จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะและตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะส่วนทางด้านฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ กลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ